สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาแนะนำนวนิยายเรื่องสั้นดีๆให้กับทุกคนค่ะนั่นก็คือความสุขของกะทินะคะนี่เดี๋ยวจะขึ้นตัวหนังสือให้นะคะชื่อผู้แต่งนะคะชื่อว่าคุณงามพันธ์เวชชาชีวะค่ะและเรื่องนี้นะคะก็ได้ได้เป็นวรรณกรรมยอดเยี่ยมนะคะแห่งทางซีไรต์ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอีกด้วยค่ะและได้ถูกสร้างนะคะนำมาเป็นภาพยนตร์ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวละครทีละตัวดีกว่านะคะก็จะมีน้องกะทินะคะต่อมาจะเป็นคุณตาคุณตาพิทักษ์แล้วก็คุณยายรัตดาค่ะแล้วก็คุณแม่ของกะทินะคะชื่อว่าแม่นภัสค่ะแล้วก็นาการนาถาลุงตองแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้ในชีวิตกะทิเลยก็คือ พี่ทองนะคะหรือทองสุวรรณวินัยดีนะคะเรามาพูดในส่วนของ part ภาพยนตร์ดีกว่านะคะก็ คือส่วนตัวหนูเนี่ยได้ไปได้ไปชมในในส่วนของ part ภาพยนตร์แล้วแล้วเราก็ได้รับรู้ถึงความความสุขละหนึ่งความอบอุ่นเออความเศร้าเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องแม่ด้วยเนาะเนี่ยแบบมันมันกินใจมากเลยนะเรื่องนี้มันอยากให้ทุกคนได้ได้ชมได้ได้ไปดูในภาพใน part ของภาพยนตร์มากๆก็เรื่องนะคะเปิดมาด้วยเด็กหญิงสาวกะทิที่มีแบบ ชีวิตแจ่มใสมีความสุขน่ารักนะคะโดยโดยโดยกะทิเนี่ยจะสนิทกับคุณตามากๆเพราะคุณตาเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ อารมณ์แบบอารมณ์ดีสนุกสนานแล้วก็ ให้ความรักกับกะทิอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ส่วนคุณยายนะคะจะเป็นคนที่คอยเป็นหัวโบราณแบบคอย คอยคอยจัดแจงกะทิทุกอย่างคอยคอยช่วยเหลือกะทิทุกอย่างแต่ว่าก็รักกะทิมากๆคอยดูแลกะทิทุกๆอย่างอยู่เรื่อยมานะคะ ในส่วนของ ลุงลุงลุงกันนะคะณฐาณฐานะคะแล้วก็ลุงตองเนี่ยจะเป็นจะเป็นคนที่คอย support กะทิอยู่แล้วเป็นเบื้องหลังเป็นคนคอยที่ให้กำลังใจ คอยให้ความรักคอยให้ความความ ความดูแลความเอาใจใส่กะทิอยู่เรื่อยมานะคะต่อมาจะเป็นใน part ของคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ในในครอบครัวของกะทิดีกว่านั่นก็คือพี่ทองนะคะพี่ทองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในในครอบครัวของกะทิอยู่แล้วเป็นคนที่เป็นเด็กวัดเป็นเด็กวัดที่สนิทกับกะทิเพราะว่าอายุเนี่ยอาจจะไล่ไล่ไล่เลี่ยกัน ใช่ก็เลยสนิทกับกะทิเป็นพิเศษแล้วก็มายุ่งวนเวียนกับชีวิตกะทิด้วยนะคะด้วยเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็ พอพอกะทิเนี่ยอายุ เก้าถึงสิบเอ็ด ปีเลยใช่ไหมคะคุณตากับคุณยายเนี่ยเลยรวบรวมความกล้าที่จะไปบอกกะทิว่าคุณแม่ของกะทิเนี่ยยังยังยังไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่าท่านเนี่ยป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็อาจจะเป็นระยะสุดท้ายแล้วด้วยก็เลยอยากให้กะทิเนี่ยไปดูไปดูคุณแม่หน่อยเพราะว่ากะทิเนี่ยก็โตเต็มวัยและอยากจะบอกความจริงกับหลานและก็เลยก็เลยให้กะทิไปแล้วก็ไปหากับไปหาคุณแม่ทางครอบครัวเลยที่บ้านพักตากอากาศที่ริมทะเลนะคะ พอไปถึงเนี่ยแม่ก็บอกความจริงกับกะทิไปว่าทำไมทำไมแม่ถึงเออทิ้งกะทิก็คือว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งตั้งแต่กะทิเป็นเด็กนะคะ คุณแม่เนี่ยอยู่ตรงท่าน้ำแล้วปล่อยให้กะทิเนี่ยเออไม่เชิงปล่อยแต่ว่าให้กะทิเนี่ยนั่งอยู่ตรงในในเรือแล้วแล้วฝนก็ตกหนักมากแล้วทีนี้เรือเนี่ยก็พัดออกไปจากท่าน้ำแม่ก็เลยแบบไม่รู้จะช่วยลูกยังไงเพราะว่าไม่มีใครเลยฝนก็ตกแรงมากแล้วก็เลยแบบพูดแบบพูดในใจหรือกล่าวในใจว่าแบบถ้าถ้าแบบกะทิรอดเนี่ยแม่จะสัญญากับตัวเองเลยว่าจะจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกะทิอีกเลยจะไม่แตะต้องกะทิอีกเลยก็คือจะหายไปจากชีวิตกะทิเลยถึงแม้ใจของเราเนี่ยจะรักลูกหรือหรือต้องการลูกแค่ไหนแต่ไม่อยากให้ลูกโดนอันตรายอะไรใดๆจากตัวตัวแม่อีกแล้วก็เลยแล้วเหตุแล้วทีนี้พี่ทองเนี่ยแหละค่ะเป็นคนมาช่วยกะทิไว้ให้ให้พ้นจากอันตรายครั้งนี้นะคะแม่ก็เลยต้องจำใจที่จะให้กะทิเนี่ยอยู่กับคุณตาแล้วก็คุณยายโดยที่แม่จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับกะทิอีกแล้วเพราะว่าเหมือนตาบาปในใจเหมือนกันนะที่แบบแบบเป็นมันเป็นตาบาปในใจอีกอย่างนึงที่ที่เรากล่าวกล่าวไปแล้วแล้วเราต้องทำอ่ะแล้วพอกะทิรับรู้ว่าแม่แม่เออแม่ทำไมถึงทิ้งไปกะทิก็เลยแบบเข้าใจคุณแม่แต่ว่าก็สายไปแล้วจริงๆเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงระยะสุดท้ายก็เลยคุณแม่จากนั้นมานะคะคุณแม่ก็เลยเสียชีวิตลงนะคะกะทิก็เลยมีความเศร้าเศร้าที่แบบว่าเออยังไม่ได้เคยเจอแม่เลยแต่ว่าคุณแม่ก็มามาจากไปก่อนแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะกะทิก็มีแรง support มีใจที่ดีมากๆก็คือคนในครอบครัวนะคะคุณตาคุณยายลุงแล้วก็น้านะคะแล้วก็พี่ทองที่คอยให้กำลังใจให้กะทิแบบฮึดสู้ชีวิตต้องเดินต่อกะทิก็เลยไม่ได้ไม่ได้จมอยู่กับอดีตนานขนาดนั้นกะทิก็เลยต้องมุ่งหน้าต่อไปเพราะว่าทุกคนให้กำลังใจกะทิอยู่เรื่อยมาก็นี่แหละค่ะคือคือแรงผลักดันสำหรับของเด็กหญิงคนนึงที่ตัวเล็กๆที่ที่ในชีวิตนี้เขาต้องเดินหน้าต่อไปด้วยด้วยเหตุการณ์ที่ร้ายสำหรับเด็กคนหนึ่งนะคะก็นี่แหละค่ะคือความสุขของกะทินะคะโดยมีคุณตาคุณยายแม่นะคะลุงนะคะที่ที่คอยให้ความรักของกะทิแล้วส่วนตัวคุณแม่เนี่ยได้วางรากฐานของกะทิไว้หมดแล้วก็เลยคุณแม่ก็เลยไม่ได้เป็นห่วงอะไรเพราะว่ากะทิก็มีคุณตาคุณยายที่คอยเลี้ยงดูกะทิอยู่เรื่อยมานะคะนี่แหละค่ะคือความสุขของกะทินะคะทั้งหมดนี้นะคะให้ข้อคิดโดยที่แบบเออชีวิตเราถ้าเราเจออะไรขึ้นมาเราต้องเดินหน้าต่อไปอย่าจมปักกับอดีตไว้นานไม่งั้นเราจะดาวมากๆแล้วเราต้องมีแรง support ของครอบครัวที่ดีด้วยกะทิก็คืออีกเด็กผู้หญิงคนนึงที่ที่อยากจะเอามาเป็นแบบอย่างมากถ้าเราเกิดเหตุวิกฤตนี้ขึ้นมาก็ก็ขอบคุณคนแต่งมากๆคุณงามพันธ์นะคะที่แต่งเรื่องราวดีๆเรื่องนี้นะคะให้ทุกคนได้อ่านและทุกคนได้ดูนะคะก็ขอบคุณมากๆที่นำคนที่นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นสาระดีๆให้กับทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ